สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. Arm นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง skill นะครับ skill บนรถถังนะครับ เนี่ย วันนี้ผมจะมา อธิบายนะครับ แต่ละ skill นะครับ แต่ละพลรถแต่ละ ชนิดของรถถังนะครับว่า เราควรที่จะอัพ skill อันไหนก่อนหรือว่า ใครที่เริ่มเล่นใหม่อะครับแล้ว พลรถยังไม่มี skill อะจะต้องทำยังไง ก่อนอันดับแรกนะครับ โอเคก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Mr. Arm นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเลยนะครับ พลรถถังนะครับ พลรถถัง เริ่มแรกอะ เริ่มแรกเขาจะไม่มีพลรถมาให้อะเราต้องเกณฑ์พลรถก่อน สำหรับใครที่ เริ่มเล่นใหม่อะนะครับ เนี่ยมันจะต้องมีให้เกณฑ์นะครับ อันเนี้ยมันก็จะฟรีนะครับ แต่อันเนี้ย 75% อ่ะมันก็คือว่าเราต้องเสีย 20,000 อ่ะ skill พลรถ มันก็จะได้ 75% นะครับแต่ถ้า เสียทองก็จะ 100% เลยแล้วเราก็ จะอัพ skill ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะ คือถ้าเงินยังไม่มีอ่ะ เอาฟรีไปก่อนก็ได้แต่มันจะเล่นลำบากมาก ผมแนะนำให้ 75% ไปก่อนเลย นะครับ skill พลรถเนี่ย รถแต่ละประเภทนะครับ มันจะมีไม่เท่ากันนะครับ แต่หลักๆอ่ะผู้การอ่ะต้องมีครับ ผู้การต้องมีนะครับ ผู้การต้องมีทุกคันนะครับ มันจะมีผู้การพลปืนพลขับพลบรรจุพลวิทยุ นะครับ ก็แล้วแต่บางคันก็มี ทุกคันเลยแต่ถ้าเป็นรถถังเบาก็ จะมีแค่2คัน3คันไม่เกินนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูการอัพ skill ก่อน skill ผู้การนะครับไปดู skill skill เขาจะมีเนี่ยครับพี่น้องร่วมรบ Sixth Sense นี่นะครับ skill ผู้การนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่ง เล่นแรกๆอ่ะ สมมุติว่า skill ข้างหน้าตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่ถึง 100% อ่ะมันจะยังอัพ skill พวกนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นให้ครบ 100% ก่อน พอครบ 100% แล้วอ่ะ skill ที่เราจะอัพอันดับแรกเลยอ่ะ ผมแนะนำเป็นซ่อมนะครับ เพราะว่าซ่อมเนี่ยเราอัพไป 1% แล้วอ่ะมันจะมีผลเลยนะครับ ให้เรามาวางเมาส์ตรงนี้ไว้นะครับ ดูตรงความสามารถนะครับ อย่าง skill เนี้ยพี่น้องร่วมรบอ่ะมันจะ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เต็ม 100% นะครับ เต็ม 100% แล้วก็พลรถทุกคนเนี่ย ต้อง เต็ม100หมดถึงจะมีผลนะครับ ถ้าคนนี้เต็ม100แต่คนอื่นไม่มีพี่น้องร่วมรบอ่ะ skill ก็ไม่เกิดผลนะครับ ผมแนะนำให้อัพ ซ่อมก่อนนะครับถ้าไม่ใช่รถ ที่เราต้องไปพางอะนะ ที่ไม่ใช่รถสไนให้เราอัพซ่อมก่อน พอซ่อมเต็ม100อ่ะ แล้ว skill ที่2เราไป ได้สัก 50-60% อ่ะเราค่อยตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ใช้อันนี้ก็พอนะครับ เนี่ย ให้ดูว่าให้เปอร์เซ็นต์ข้างหน้ามันถึง100แล้วเราก็รีมาเป็น เอา Sixth Sense ก่อน Sixth Sense จะยังไม่อัพก็ได้นะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เรามาดูตรงคำสั่งเนี้ย มันมีขายนะครับ เนี่ย เห็นปะ ตาละ 20,000 นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ละตอนนี้นะครับ Sixth Sense ให้เราไปอัพ skill อื่นก่อน ปั้นพลรถไปก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดถึงคนที่เริ่มเล่นนะครับ skill แรกเลยนะครับมาดูพี่น้องร่วมรบพี่น้องร่วมรบเนี่ยมันจะ ต้องให้เต็ม100นะครับแล้วก็มี พลรถทุกคนเนี่ยต้องมีเหมือนกันนะครับ skill ถึงจะแสดงผล นะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ย ผมแนะนำเป็น สัมผัสที่6นะครับ Sixth Sense นี่จำเป็นมากเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อคำสั่งนะครับ skill ที่3ก็ ผมแนะนำเป็น ซ่อมนะครับถ้าสำหรับรถหนักนะครับแต่ถ้าเป็นรถเปิดที่ต้อง ลาดตระเวนอะไรพวกนี้ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ skill ลาดตระเวนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็น skill ดีกว่าเนาะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับให้มันเหมาะกับ รถแต่ละประเภท นะครับลอง เอาไปปรับใช้กันดูนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill แรกกันก่อนเลยนะครับ skill แรกของผู้การนะครับก็จะมี อันเนี้ย4 skill เนี่ยเป็น skill พื้นฐานที่มีกันทุก พลรถมีทุกคนนะครับ4 skill เนี่ย มีซ่อมมีพรางมีดับเพลิงมีพี่น้องร่วมรบนะครับ แล้ว skill ข้างล่างเนี่ยจะเป็นของแต่ละ ประเภทนะครับ ของผู้การพลปืนพลขับ พลบรรจุเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ skill ซ่อม ก็ จะทำให้ซ่อมไวขึ้นนะครับ skill นี้มีผลเลยนะครับตั้งแต่อัพ 1% แรก ซ่อมนะครับก็ skill พรางการซ่อนตัวนะครับก็จะ เพิ่มอัตราการพรางตัวนะครับ skill ดับเพลิงก็ ดับเพลิงไวขึ้นนะครับเวลาเกิดเพลิงไหม้นะครับ อันนี้ก็มีผลเลยนะครับ3 skill นี้มีผลเลยตั้งแต่อัพ เริ่มแรกนะครับ แล้วก็ skill พี่น้องร่วมรบเนี่ย skill เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเราอัพ skill นี้เต็ม100แล้ว และพลรถทั้งหมดอ่ะ มี skill ทั้งหมดเลยเนี่ย พลรถของเราเนี่ย skill มันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับมันจะทำให้รถ คล่องตัวขึ้นมากนะครับมีผลกับ อาหารนะครับควบคู่ไปด้วยนะครับเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ผู้การนะครับผู้การ skill อาจารย์นะครับ เพิ่มค่าประสบการณ์ให้พลรถถังทั้งหมด ยกเว้นผู้บังคับการครับก็คือว่า เวลาเราไปรบเนี่ย ผู้บังคับการเราจะ ไม่ได้ค่าประสบการณ์นะครับแต่จะไปเพิ่มให้คนอื่น คนอื่นเนี่ยได้ EP เยอะขึ้นนะครับ การตรวจจับด้วยแสงนี่ก็คือว่า เวลาปืนใหญ่อัตจรจะยิงมาหาเราเนี่ยมันจะมีแสงเตือนเราก่อน นะครับ ให้เราจะได้ขยับรถทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill นี้มีผลก็ต่อเมื่อเต็ม 100% เท่านั้นนะครับ skill นี้ ครับ ก็ skill ลาดตระเวนนะครับ ก็จะเพิ่มระยะการมองเห็นสูงสุด นะครับ มีผล กับ กล้องเคลือบผิวเลนนะครับแล้วก็ พวกตาปูอะไรพวกนี้มันจะมี ผล มากขึ้นนะครับถ้าเราใช้ควบคู่กันนะครับ อันนี้ skill นี้มีผลเลยนะครับตั้งแต่ครับ 1% แรกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาเลยก็ทำให้ผู้บังคับการนะครับรถ สามารถผ่านคุณสมบัติ สามารถ ทุกชนิดและเปลี่ยนพลรถที่หมดสภาพก็คือว่าสมมุติว่า พลรถคันอื่นเนี่ยเวลาเราไปรบเนี่ยพลรถคนอื่นเราเสียหายหรือว่า เป็นอะไรเนี่ยผู้การเราเนี่ยก็ยังสามารถช่วย ทำหน้าที่ตรงนั้นได้นะครับก็ สมรรถนะก็จะไม่ ลดลงไปเหลือ 0% เลยนะครับก็จะมี skill ผู้การช่วยขึ้นมาด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาเนี่ย ตาเหี่ยว ทำให้ผู้การรถถังสามารถระบุชิ้นส่วนนะครับการเสียหายของศัตรูได้นะครับว่าศัตรูมีอะไรเสียหายบ้างนะครับเวลาที่เรา ทำความเสียหายนะครับ อันนี้มีผลก็ต่อเมื่ออัพถึง 100% นะครับ แล้วก็สัมผัสที่ 6 นะครับอันนี้ก็ เมื่อศัตรูสปอร์ตเราเจอนะครับมันก็จะมีไฟ แดงๆขึ้นนะครับ อันนี้มีผล หลัง 100% แล้วนะครับ นี่ก็เป็น skill ของผู้การนะครับ แล้วจะเป็นพลปืนนะครับ นี่เห็นไหมแต่4 skill นี้ก็มีเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็มาดู พลปืนนะครับ เป้าหมายที่ระบุไว้นะครับทำให้เป้าหมายพาหนะ ข้าศึกปรากฏ นานขึ้น2วินาทีนะครับ ก็ กว่าศัตรูจะหายไปก็เพิ่มอีก2วินะครับ skill นี้มีผลก็ต่อเมื่อ 100% แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นช่างเกาะนะครับมีผลหลังเริ่ม ทำการฝึกฝนนะครับ ตาพิฆาต ความสามารถนี้เพิ่มโอกาสในการทำความเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับต่ออุปกรณ์รถ ถังนะครับ skill นี้มีผลกับกระสุน AP APCR และ Heat เท่านั้นนะครับ ลูกระเบิดไม่มีผลนะครับพวกปืนใหญ่ไม่มีผลนะครับ skill นี้ ปืนใหญ่ที่เป็นลูกหัวระเบิดนะครับไม่ ถ้าเป็นลูก AP ลูก APCR พวกนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ ยิงเร็วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับระหว่างการหมุนป้อมนะครับ ถ้าพลปืนทั้งสองคนมีทักษะดังกล่าว ก็จะได้ผลจากพลปืนที่ระบุสูงสุดนะครับ สมมุติว่าเรามีพลปืน2คนเนี่ย อีกคนนึง skill ยิงเร็วเนี่ย 80% แต่อีกคนเนี่ยแค่ 70% เขาก็จะคิดที่พลปืน 80% นะครับ จะนับคนที่สูงสุดเท่านั้นนะครับ skill นี้มีผล เพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้ควบคู่กับระบบปรับเสถียรแนวตั้งนะครับ และหล่อลื่นตัวปรับเสถียรนะครับ ตัวนี้มีผลนะครับโอเค อันนี้เป็นพลปืนนะครับ พลขับ skill ปกติผมจะข้ามไปเลยนะ จะมาพวกนี้นะ พุ่งชนอย่างจงใจ อันนี้ก็ เวลาเราวิ่งไปชนศัตรูอ่ะ มันจะทำให้เลือดเรา ลดไม่มากนะครับ ถ้าเราอัพเยอะเลือดเราก็ลดแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ชนแรงขึ้นนะครับ นี่พุ่งอย่างจงใจ เดี๋ยวผมจะอัพแบบ เดี๋ยวผมจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ จะไม่อ่านตาม skill นะครับ ขับวิบากก็คือลดแรงต้านของพื้นผิวนะครับ สมมุติว่าเราวิ่งไปเนี่ย พื้นผิวมันมีความหนืดเนี่ย ถ้าเราอัพ skill นี้สูงๆอ่ะ มันก็จะลดการหนืดนะครับ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อใช้ร่วมกับตีนขับเสริมนะครับ รายละเอียดเขาก็มีบอกอยู่แล้ว เราก็ ลองอ่านดูนะครับ อันนี้ผมมาอธิบายให้ เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ การขับบังคับอย่างนุ่มนวล ก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ ในขณะวิ่งนะครับ ซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน ความสามารถนี้ลดโอกาสของไฟไหม้โดยป้องกันไม่ให้ เชื้อเพลิงรั่วเข้าเครื่องยนต์ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ มีผลก็ต่อเมื่อ 100% นะครับ เบรกด้วยคลัตช์ก็ทำให้หมุนตัว รถเร็วขึ้นนะครับนี้ โอเค ผลวิทยุนะครับ รอบรู้สถานการณ์นะครับ อันนี้เพิ่มระยะการมอง skill เนี่ย ผมแนะนำให้อัพคู่กับ ลาดตระเวนนะครับ มันจะมีผลกับลาดตระเวน เนี่ย skill เนี่ย เพลิงแค้นนะครับ ก็ ทำให้พลวิทยุที่รอดจากการทำลายของพลรถ ที่ประจำอยู่ รายงานตำแหน่งข้าศึกให้กับฝ่าย เดียวกันเป็น เวลาอีก2วิ ก็คือ จะทำให้เพื่อนเราเห็นศัตรูเพิ่มอีก2วินะครับ นี่ เพลิงแค้น มีผล 100% เท่านั้น เร่งสัญญาณ เพิ่มระยะสัญญาณวิทยุให้พลรถถัง ถ้าพลรถทั้งสองคนมีความสามารถนี้จะให้ผลจากคนที่มี ความสามารถสูงเท่านั้น เนี่ยรายละเอียดตรงนี้เราก็อ่านดูนะครับดู เนี่ย เดี๋ยวใครไม่เข้าใจ ตรงไหนนะครับก็พิมพ์มา ถามได้นะครับ พลบรรจุ ก็จะมีอย่างรู้นะครับอย่างรู้ ก็คือเวลาเรา จะกดเปลี่ยนกระสุนนะ สมมุติว่าเราโหลดกระสุนธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้มันโหลด10 กว่าวิอย่างเงี้ย ถ้าเรามากดเปลี่ยนกระสุนเป็นลูกทองหรือลูกหัวระเบิดเนี่ยเราจะใช้เวลาไม่ถึงแล้วนะครับขึ้นอยู่กับ เปอร์เซ็นต์ที่เราอัพไปอะ ว่าเราอัพถึง100หรือยังนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ บางทีเราไปเจอรถที่เราแบบคิดว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนกระสุนแล้วกระสุนธรรมดาเนี้ยยิงไม่เข้าแน่เลย ถ้าเราไม่อัพตัวเนี้ยถ้าเราไปกดโหลดใหม่อะมันก็จะโหลดไป10 กว่าวิเลยแต่ถ้าเราอัพตัวนี้ไปเต็ม100ปั๊บอะ เราจะโหลดแค่ประมาณไม่กี่วิ1 2 2 3 วิเองประมาณเนี้ย นะครับ ก็ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ อะดรีนาลีนสูบฉีดนะครับก็คือ เร่งอัตราการบรรจุกระสุนนะครับเมื่อเรามีความทนทาน ของพาหนะเนี่ยต่ำกว่า 10% เนี่ย skill เนี่ยถ้าเลือดรถเราเลือดของรถเรามีน้อยกว่า 10% เนี่ย มันก็จะเพิ่มอัตราการโหลด เร็วขึ้นอ่ะ คือใกล้จะตายแล้วอะครับโหลดเร็วขึ้นประมาณเนี้ย skill นี้ มีผลหลัง 100% เท่านั้นนะครับ แล้วก็เก็บอย่างปลอดภัย เพิ่มความทนทานของรางกระสุนตัวนี้ก็คือ ลดอัตราการ รางเหลืองหรือว่ารางแตกได้นะครับตัวนี้สำคัญเหมือนกัน มีผลหลัง 100% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดแต่ละ skill นะครับผม สำหรับหลังๆเนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะนะครับ รางวัลที่เราจะได้มาก็จะเป็นในเนี้ย หนังสือพลรถเนี่ย พวกนี้มีประโยชน์มากสำหรับ คนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์ สมุดอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มประสบการณ์พลรถถังเนี่ยแต่ละคนเนี่ย 20,000 EXP นะครับตัวเนี้ยเล่มเนี้ย อันนี้ก็จะ 100,000 นะครับต่อคนอันนี้ 250,000 นะครับอันเนี้ย 850,000 850,000 ตัวเนี้ยเฉพาะบุคคลนะครับจะไม่บวกทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น 250,000 พวกเนี้ย4ประเภทเนี้ยคือ มันจะบวกพลรถแต่พวกเนี้ยเราไม่สามารถซื้อได้นะครับเราต้อง เล่นเก็บกิจกรรมต่างๆเท่านั้นนะครับ แต่ มันจะมีเล่มนี้นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับ เล่มละ2 ล้านนะครับ เล่มนี้นะครับ สำหรับสมุดเล่มแรกนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ก็ต่อเมื่อ skill มีไม่เกิน2แถวนะครับ ถ้าเกิน2แถว3แถวไปแล้ว มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เล่มนี้ นะครับ แล้วก็สมุดพวกนี้ครับ มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ skill ข้างหน้าตรงนี้เต็มร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น skill ของรถคันนั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างนะครับ วิธีการปั้นพลรถให้เร็วนะครับ ก็จะมี boost ตรงนี้นะครับ กำลังสำรองส่วนตัวเนี่ย ให้เรามาที่ชื่อเรานะครับ แล้วก็คลิกกำลังสำรองส่วนตัวเนี่ย มันก็จะมี boost นะครับ เพิ่มประสบการณ์พลรถ เนี่ย ถ้าเราจะฝึกพลรถคนไหนอ่ะ เราก็มากด boost 300% 200% 1ชั่วโมง 2ชั่วโมงแล้วแต่นะครับ นี่ก็จะเป็น boost เงิน boost อิสระเนี่ยมีหมดอะนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นของแคนนะครับ ที่เขาเปิด boost ให้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เรื่อง skill พลรถก็ไม่มีอะไรนะครับ ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ มาถาม inbox มาได้ใน Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ หรือว่า ทางเพจก็ได้นะครับ Mr. arm Gamer นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ